สวัสดีครับ ครั้งนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องที่เกี่ยวกับประโยชน์ที่เราจะได้รับจาก SAP Fiori ในการใช้งานกับองค์กรธุรกิจโดยทั่วไปนะครับ โดยหลักการนะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยเราจะมีอยู่ 3 คำนะครับ คำแรกก็คือคำว่า business คำที่ 2 คือ people คำที่ 3 คือ technology นะครับ 3 สิ่งเนี่ยรวมกันเราแยกกันไม่ขาดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เราใช้งาน ตัวระบบ SAP Fiori นะครับ เราจะมีทั้งหมด 3 สิ่งนี้มาประกอบด้วยกันยกตัวอย่างนะครับ เมื่อก่อนก่อนที่เราจะมาอยู่ในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าเราเป็นพนักงานขาย เวลาเราไปหาลูกค้าเราอาจจะต้องถือกระดาษไป เพื่อรับคำสั่งซื้อจากทางลูกค้านะครับ และหลังจากนั้นเราก็มารวบรวมความต้องการของลูกค้าในแต่ละเขตนะครับ ในแต่ละจังหวัดกลับมาที่ทางออฟฟิศเพื่อส่งต่อให้กับผู้เกี่ยวข้อง ซึ่งอาจจะเป็นทีม sales admin ที่อยู่หลังบ้านเราทำการคีย์ข้อมูลเข้าไปในระบบ ERP เพื่อที่เราจะได้ออกตัว sales order แล้วก็นำส่งไปให้กับลูกค้านะครับ ซึ่งมันใช้กระบวนการที่ค่อนข้างนานนะครับ แต่นะครับ SAP Fiori เนี่ยก็มาช่วย ลดงานในตรงจุดนี้ให้กับทางทุกๆท่านได้ โดยการที่ถ้าเราออกไปหาลูกค้าพร้อมกับ mobile หรือว่าแท็บเล็ตสักเครื่องหนึ่งนะครับ เราเปิดตัว SAP Fiori ขึ้นมานะครับ เปิดแอปพลิเคชันที่เรา ใช้จัดการเกี่ยวกับเรื่องของ Sale Order นะครับ เราสามารถรับคำสั่งซื้อจากทางลูกค้าได้ณตรงจุดนั้นได้ณเวลานั้น แล้วก็ส่งคำสั่งซื้อกลับเข้ามาในตัว ERP หลังบ้านนะครับ เพื่อให้ทำการ process ตัว Sale Order และก็ส่งอีเมลตัว Sale Order ตัวนี้กลับไปให้กับทางลูกค้าของเราได้ทันทีนะครับ อันนี้เป็นประโยชน์ที่เราจะได้รับแน่นอนครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ตัว New Business Value ที่เราจะได้รับจาก SAP Fiori เนี่ย นอกจากเราจะได้ใช้ User Interface ที่มีความทันสมัยนะครับ แล้วก็สามารถรองรับได้ทุกอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็น Desktop นะครับ แท็บเล็ตหรือว่าทาง mobile ต่างๆนะครับที่เป็นสมาร์ทโฟนของเราเองนะครับ เรายังได้สิ่งที่เรียกว่า Embedded Analytics ขึ้นมาใช้นะครับ โดยตัว Embedded Analytics ตรงจุดนี้เนี่ยก็เชื่อมต่อกับระบบ SAP ERP หลังบ้านของเราในรูปแบบของ Real Time นะครับ และนอกจากนั้นแล้วนะครับ เรายังมีตัว New Business Process ตัวใหม่ๆ ที่ออกมารองรับการใช้งานผ่าน SAP Fiori ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Group Reporting นะครับ Central Procurement หรือว่า Predictive MRP เองก็ตามนะครับ และนอกจากนั้นแล้วนะครับ SAP Fiori เนี่ยยังมีสิ่งที่เราเรียกว่า Intelligent Automation เรายังสามารถใช้เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับพวก Robotic Process Automation หรือว่า RPA ที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันนะครับ และยังสามารถใช้ฟีเจอร์ที่เกี่ยวข้องกับพวก Machine Learning เพื่อมาแนะนำนะครับ เพื่อมา ส่งอำนวยความสะดวกให้กับการใช้งาน SAP Fiori ของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด รูปแบบการใช้งาน SAP Fiori นะครับ ก็จะมี หน้าจอหนึ่งนะครับ เราจะมีหน้าจอนั้นนะคล้ายๆกับเป็น portal นะครับ มี กลุ่มข้อมูลที่บอกถึง notification ของ การทำ transaction ในระบบนะครับ มีฟังก์ชันในการ search ได้นะครับ แล้วเรายังสามารถจัดกลุ่มหน้าจอตรงจุดนี้เนี่ยให้เป็นของตัวเองได้นะครับ ก็แน่นอนว่าเวลาเราใช้ SAP Fiori เนี่ย เราจะสามารถมีรูปแบบหน้าจอเป็นของตัวเอง มี user interface ที่สวยงามนะครับ มี predictive analytics ที่แนะนำเราในกรณีต่างๆนะครับ รวมถึงมีเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับ IRPA นะครับ เข้ามาช่วยในการใช้งานให้กับ ทุกท่านได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดแน่ๆนะครับ ตรงจุดนี้ แบบที่ผมเคยกล่าวไปแล้วนั้นนะฮะ เวลาเราใช้งาน SAP Fiori เนี่ย เราสามารถใช้งานได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าเราใช้ผ่านหน้าจอของเว็บเบราว์เซอร์นะครับ เราใช้ผ่านพวก Native Mobile ไม่ว่าจะเป็น iOS Android หรือว่า Windows Mobile เราก็สามารถใช้งานได้นะครับ นอกจากนั้นแล้ว SAP Fiori เวอร์ชัน3.0 ยังสนับสนุนสิ่งที่เราเรียกว่า Conversational User Experience นะครับ ก็คือเราสามารถพูดสั่งงานเขาได้เหมือนกับที่เราใช้ Siri นะครับ ตรงจุดนี้ก็คือเป็น เทคโนโลยีใหม่ที่ทาง SAP พัฒนาขึ้นมานะครับ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ SAP Fiori เวอร์ชันปัจจุบันนี้เราสามารถเชื่อมต่อกับระบบ ผลิตของโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆได้ ไม่ว่าจะเป็นระบบ SCADA นะครับ หรือว่าระบบชั่งตวงวัดนะครับ การบันทึกผลการผลิตต่างๆ ก็สามารถเชื่อมต่อผ่านระบบ SAP Fiori ได้อย่างออนไลน์เรียลไทม์ทั้งหมดที่กล่าวไปนั้นก็คือ Business Value ที่เราจะได้รับจากการใช้งาน SAP Fiori พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ